รอเล่น ขอโซ่ไม่ได้ของพี่
อืม อะไรหรอ
อยากจะขอร้อง
อะไร ให้ช่วยเนทกิน
ไม่เป็นไรหมด
ต้องมามองหน้า
แล้วเรียกพี่มานั่งข้างทำไม
ขี้มูกติด ใช่ขี้มูกอ่ะ อยู่ตรงนี้ ไม่เคยรู้ ไอติมมีคนกินไปแล้วเมื่อวาน
เขาไม่รักฉันแล้ว
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มาก็งา ให้คนดูร้องนะ ฉันมาแค่ไหน
เชียงใหม่หมดเลยเหรอ พี่ก้องเชียงใหม่หมดเลยเหรอ เชียงใหม่8 คนเลยเหรอ
โอ้โห
เข้าบ้าน
น้องตายเป็นคนเก่งสงสัยทีนี้ คงจะไม่รอด
ตลกพี่เค
ไอเนทใบหมอน นุ
อาทิตย์นี้ทำอะไร
น่าจะมีเพลงเนี้ยน่าจะมีเพลงเนี้ย
น่ามีเพลงพิชินบ้าง
ชอบ
เพลง
ทำไมไม่มีเพลงพี่ดาสักวีคเลยวะ
บอกมาคืนนี้
มีแค่อย่าทำให้ ฟ้าผิดหวังอะ
อยากได้กี่ครั้ง
พี่ไอ้ร้องได้เยอะ พี่กายชอบแบบชอบเพลงแมวห้องนี้อ่ะ
พี่เคเดี๋ยวหน้าเหี่ยว
พี่ไม่ได้ชอบเพลง
แน่ เห็นร้องทุกอาทิตย์เลย
อะไรวีคนี้พี่ไม่ได้ร้องวีคแรกพี่ก็ไม่ได้ร้อง
เขาไม่อยู่บ่อยๆไปใช่ไหมเพื่ออยู่บ่อยๆชิคกี้พาย baby
แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความในใจกล้าบอกตัวเธอจะเปลี่ยนไป ทำใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเส
หากความเดียวดาย
ธ อย่างไร
สองเรานั้นเคยมี
เมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
เมื่อมีเธอคนที่แสนดี ตรงนี้
เออ
แค่
โอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
พี่เดียว ให้มีกันและกันมาแค่ไหน
ฉันไม่มีความตกใจอยู่ดีๆก็รู้ขึ้นมา
เรานั้นเข้าใจ ตลอดไป
เป็นไปไม่ได้
โอ้โห
รู้สึกว่าวีคนี้เพลงไอเครียดที่สุดแล้ว
นานเท่าไร
แค่เธอ
อ่ะ
หมด
กับฉั
หวังเมื่อเธอ
เพราะทุกคนมีแต่เพลงความหมายแบบ
น หลบไปเลยเหรอ
เคยจะให้มอง
ไม่หลบนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงอ่ะต้องเปลี่ยนช่วงต้องเปลี่ยนช่อง
แต่มันก็ไม่ได้แบบโหดร้ายทารุณเท่านี้อ่ะ
เข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะ
สอง
ที่กลัวที่สุดเลยคือ
หนาวก็ไม่กลัว
จะน่าเบื่อ
มีเธอที่รักกันในจิตใจ
ปรับเหรอ โอ้-1แล้วก็ฝึกเสียงหลบให้มันแบบแข็งแรงอ่ะ มันร้องทำไมอ่ะ ดูก่อน
คอจะพังแล้วนะ
ไม่อยากจะพูดจะบอกไม่มีเหตุผลจะตอบ
ฉันก็ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
ฉันเลยเรื่องราวของเราทั้งคู่
พี่ไอ
ไม่อยากจะพูดจะบอกไม่มีเหตุผลจะตอบฉันเองยังไม่เคยคาดคิดไม่เคยรู้
ความจริงไบร์ทเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งเนาะ
เก่งมาก
เออมันไม่ได้แบบแสดงออกมาแบบพ่นไฟอ่ะ
อยากจะขอสักอย่างอยากจะขอร้องสักอย่างอยากจะขอให้เหลือหนทางให้ฉันยังเดินได้อยู่โปรดอย่าถามกันเลยโปรดอย่าถามฉันเลยเรื่องราวของเราทั้งคู่ ไม่อยากจะพูดจะบอกไม่มีเหตุผลจะ
ผมต้องเครียดเลย
เครียดเพื่อ
ตอบ เฮ้
เครียดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ยฉันก็ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้เกิดกับฉันอย่างที่ฉันรู้
เธอลองได้ปะเสียงถึงปะ
เพลงอะไร
เพลงเนี้ย
ถึง
เสียงถึงเหรอ
เพลงไหนเพลงเดี่ยวเหรอ ถึงดีที่เคยร้องมาก่อน ตอนแรกพี่จะเอาเพลงนี้มาออดิชั่นด้วย แต่ไปร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วมันดีกว่าก็เลย
เจ็บคอ
เพลงที่เธอ
ด้วยกันทุกสุขด้วยกัน
ประมาณอาร์บีอะ
เธอและ
เล่นท่ารูทบอยด้วย
เรา เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากันนะ
โอเคปะ feel พอได้ไหมพี่
ได้น่ารักดี ยิ้มยิ้มแบบนี้อ่ะก็พอ
อยากจะขอสักอยากจะขอร้องสักอย่าง
นึกสภาพใบไม่ออกเลยอ่ะ
นี่หูแดงๆเงี้ย
คือคิดว่าจะต้องแบบเด้งอย่างเดียวอ่ะต้องกระโดดอย่างเดียวอ่ะ
Come on, come on, rude boy boy.
ต้องแบบหูแดงๆร้อง ไปเพลงกลุ่ม
เขาไม่รัก
ฉันไม่รู้ว่าฉันไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไร
เพลงที่เธอ
ฉันไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไร
อ้าวลบแล้วเหรอ
ได้ยินอยู่โปรดฟังดูให้
ทำไมอ่ะ
ดี แล้วเมื่อไร
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเล่า
ที่พบใคร
ใคร ที่พบใครเศร้าใจ
ที่พบ
ฉันไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไรฉันไม่รู้ต้นเหตุเพราะใครเพราะ
ฝากเพลง
ฉันไม่รู้ต้นเหตุเพราะใคร
คิดเพลงกลุ่มเขาก่อน
สักที
ฉันไม่รู้ฉันนั้นผิดหรือไม่
ให้เพลงเพลงนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง้
ฉันนั้นยังไม่รู โอ้ย
แทนจากใจของเรา
ฉันก็ได้รอฉัน
ที่จะบอกเขาความรักแท้ในโลกอย่างนี
ไม่น้อยฉันพยายาม ฉันไม่เคยรู
้ ให้เพ้ลง
ฉันไม่เคยรู้
ใจของเราไปพบ
มันอะเพลงเนี้ย
อยากจะขอสักอย่างอยากจะขอร้องสักอย่างโอ้
น่ารักก็แน่เลยกลุ่มเนี้ย
เราต้อง design pattern เนี่ยเดี๋ยวพี่ขีด pattern ให้
ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย
เหรอเธอเหรอ
ก็เพราะว่า เซ็งว่ะ เจ็บคออ่ะ ในบ้านผมสนิทกับไบร์ทสุดเลยอะ นอนแค่สองคนนะ คนอื่นน่ะ อีกฝั่งเขานอนด้วยกันหมดเลยอะ เขาทิ้งผมกับไบร์ทนอนกันแค่สองคน
ก็ดีอ่ะ
น่ารักอ่ะชอบอ่ะ เพลงเราโคตรเจ้าหญิงเลย
จะรักเธอ
ได้ทานเลยเอาก่อน หายใจ
เราเอาเพลงเราไปเปิดบ้าง
ไม่มอน เดี๋ยวขอต่อนะ
อะไร พอแล้ว
เราจะเอาเพลงรวมเราไปเปิดอ่ะ
เพลงเปิดให้ครั้งเดียวเองวันนี้ไม่ได้เปิดเลย
ทำไมล่ะ
แล้วทำไมล่ะโซ่ พูดมาก
ไปนะ
เปล่า
นี่คือเพลงเดียวเหรอ
เข้าใจไหม เข้าใจไหมโซ่เข้าใจไหมโซ่เข้าใจไหมโซ่
เพลงเดียวเหรอ รวม
โซ่ไม่เข้าใจหรอก โซ่ไม่เข้าใจหรอก โซ่ไม่เคยเข้าใจอะไรหรอก
โอ้ใบหม่อนร้องเพราะมากอ่ะโอ้
เพราะมากอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ พี่ไอ้รู้สึกแสบคอมากเลย
กินยาดิเดี๋ยวหมอก็มา อะไรวะเนี่ยทำไมมัน
ยาฉีดยา
ไม่อยากเพลิดเพลิน
ชอบจริงๆอ่ะ
อืม
กับสิ่งที่ฉันนั้นเป็น
เข้าใจว่า เพราะเขาก็แบบตั้งแต่ตอนที่ทะเลาะกันรอบแรกแล้วไง
ไม่ใช่ละ
ความจริง
หลังจากนั้นเขาก็สวีทวีทวิวกันมาตลอดถูกปะ
ใหญ่มันเป็นจริงตอนฉันทำทุกสิ่งเติมหันกับคนมองอยากจะขอ
อายมีคู่แข่ง
เฉยๆครับผมอะ
เหรอ เฉยๆเหรอ
อืม ผมก็มีคู่
เน ท
ผมก็มีคู่ของผม
เหรอ
เนี่ย
พี่ไม่มีอ่ะยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องมีเลยพี่
มันกำลังบอกรักรักเธอแต่ฉันเขียน
โอเค ก็รู้
โอ้ รักเธอจริงๆให้เธอเป็น ยิ่งกว่าคนสำคัญ ไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ โอเคป่ะ
เป็นแดนเซอร์
ยากว่ะ ได้เลย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
ก็ไม่รู้ซิป
นิดเดียว กับฉัน กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝัน กี่ครั้งที่ต้องไว้ วัน แต่เธอก็อยู่ไม่ห่างช่วยเติมความหวังข้าง
เอ้
ยังเข้มแข็งและมีแรงใจ